สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มีใครสงสัย เหมือนที่อีฉันสงสัยไหมว่า ทำไมจำเลย ถึงไม่กล้า เปิดกล้องหน้ารถตู้ เพื่อพิสูจน์ความจริงตามคำท้าของอีกฝ่าย อันที่จริง ถ้าเรื่องเป็นดังที่ยูทูบเบอร์สองช่องออกมายืนยันว่า อยู่ในเหตุการณ์เฉี่ยวโฉบปาดหน้าจริงๆ สิ่งที่ต้องพิสูจน์คือกล้องวงจรปิดที่ถนนกับกล้องหน้ารถที่ถูกกล่าวหา เปิดก็จบหากไม่ได้ขับไปตรงนั้น วันนั้นตามที่เขาไปลงบันทึกประจำวันไว้ หรือกลัวว่ากล้องตัวเองจะเป็นหลักฐาน มัดตัวเองว่ามีการยุ่งเหยิงพยานข่มขู่พยานจริงๆ จนเป็นเหตุให้โดนถอนประกัน อันที่จริงเขาไม่ได้ลงบันทึก แต่จำเลยไปฟังคนโสข่าว แบบ แอนชาแนลมาเล่าแล้ว เอามาไร้ต่อว่า เขาต่อว่าเจ้าหน้าที่ ทีนี้เขาเลยไปลงบันทึก และหากตรวจสอบแล้วเป็นจริง ทีนี้แหละ ระวังจะเป็นเหตุให้มีการร้องขอถอนประกัน รีบพิสูจน์ความจริงด้วยการเปิดกล้องหน้ารถไปเลย ดีกว่า ตัดปัญหาข่าวลือ กล้าหรือเปล่า หรือว่า เหมือนแม่นางราคีเมียน้อย ในอดีตชาติที่มีจังเลย มีหลักฐานแต่ไม่เคยเปิดคนอวย เล่าข่าวทอแหล จำเลยชอบฟังจริงๆ แต่คนติงด้วยความหวังดี กลับไม่เคย เอาไปปรับปรุงตัว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เปิดกล้องก็จบไหมอ่ะ เรื่องง่ายๆ แค่เนี้ย ความจริงถ้าเปิดกล้อง ภาพที่ออกมาอาจจะไม่มีอะไรผิด แต่อาจจะมีเสียง ใครปากพร่อย กรนด่าหรือพูดอะไร ในทางไม่ดีส่อไปในทางข่มขู่ก็ได้นะครับ จึงไม่กล้าเปิด ให้เรื่อง มันกระจาย ป้าถอนแกควรไปแจ้งความเพื่อให้นายพล มาพิสูจน์ เปิดกล้องหน้ารถ แค่นี้ก็จบ ไม่ต้องเสียเวลาโต้เถียงกันค่ะ ทำแล้วค่ะ ที่พลออกมาไร้จนเรื่องมันบานปลายก็เพราะอดีตเพื่อนไปแจ้ง ให้สายตรวจมาเช็คและเตือนจำเลยเลยไม่พอใจ ไลฟ์ฟ้อง FC จนอดีตเพื่อนโดนทัวร์ลงแถมยูทูบเบอร์ ลิ้วล้อก็ออกมาไร้ แถว่าตัวเองต่างหากที่เป็นคู่กรณีไม่ใช่จำเลย ออกมาแนวข่มขู่ว่าจะฟ้องกลับข้อหาใส่ความเพราะป้าถอนต่างหากที่ขับรถตัดหน้าจนป้าแหลมต้องออกมาไร้แย้งว่าอย่ามัวเรื่องที่พูดน่ะ มันคนละเรื่องกันเลยแต่ก็ไม่ยอมจบ ยังออกแนวยั่วยุ ทั้งทั้งเป็นคนนอกมาทำอาชีพยูทูบเบอร์ในกกอกแต่ไลฟ์ข่มขู่ชาวบ้านที่เป็นพยานให้ป้าถอนจนคลิปหลุดมานั่นแหละ ว่าเวลาที่เกิดเรื่องรถจำเลยวิ่งอยู่บนถนนในกกอกจริงๆ จากไร้ยูทูบเบอร์ฝั่งจำเลยเองถึงยอมหุบปากส่งเพื่อนอีกคนมาเนียนๆว่าขอได้ไหมแค่เรื่องเข้าใจผิด จบจบกันเถอะนะ ป้ายังจะห่วงเขาอีก เขาเป็นมาเฟียแล้วนะคะป้า ขอนอกเรื่องค่ะป้า ตาชอย่าอิชิเป็นกิ๊กกันเหรอคะ ข่าวลือว่าเช่นนั้นค่ะ นิสัยเดิมน้าต่อบอกเมื่อก่อนก็ขับรถแทบจะชนยายสอคอ มันไม่กล้า ถ้าเปิดถ้ามันเปิดความจริงจะปรากฏ พรชอบเก็บความลับไว้กับตัวเองเสมอต้นเสมอปลาย เราสูงขึ้นด้วยการยืนขึ้น ไม่ใช่กดคนอื่นให้ต่ำลง เพื่อให้เราสูงขึ้นโดยการสร้าง ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คนเราดีและจริงได้โดยไม่ต้องอาศัย FC และความตายของหลานสาวค่ะ ไอเนมันดันย่อ ตัวไป ทำความ ระยำให้คนอื่นเหยียบหัวคนอื่นนี่ค่ะช่วยไม่ได้ คนถัดไปบอกว่า หาแต่เรื่องจริงๆครอบครัวนี้ ถอนประกันไปเลยค่ะ ป้าถอน นับมื้อมันยิ่งกลาง สันดานไม่ดีคนพวกนี้ คนเราถ้าไม่ผิด จะต้องเปิดกล้องหน้ารถของตัวเองให้ดูเลย แต่นี่โทษรถเล็กที่ชิดซ้ายอยู่แล้วปาดหน้า ฟังไม่ขึ้น ในมุมมองของคนที่ขับรถนะ นะครับ กลางละลานคนฝั่งตรงข้าม ของตัวเองแน่นอน เต็มร้อยครับ ปีหกห้าพญานาคแฝงฤทธิ์ ให้คนทำชั่ว ปีนี้หนักหน้าเรา แจ้งตำรวจแล้ว ให้ตำรวจบังคับเปิดได้ค่ะ ไอ้จำเลยมันไม่กล้าเปิดหรอก มันไม่ยอมรับความจริง คนอะไรดีแต่พูด หรือทำอะไร ให้แต่คนอื่นเสียหาย พอคนที่ถูกกระทำท้าให้เอาหลักฐาน ออกมายันกลับนิ่งเฉย มันหมายความว่าอย่างไร ให้ตำรวจไปขอเปิด แล้วแจ้งป้ายแดงเกิน สามสิบ วัน กระแทกเข้าไปอีก เก็บทุกเม็ด เอาให้ดิน ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเปิดกล้องก็โดน ทั้งแก๊ง เพราะอาจวางแผนกันทั้งหมด ให้ตกใจ หรือชนต้นไม้ อย่างเช่น อุ้มเด็ก ไปทิ้งให้ตายเองหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นพวกผิด เป็นชอบ ก็พวก ทอแหล ทั้งนั้น ใช่หรือไม่ใช่ โกหกไปเรื่อย พูดให้ตัวเองถูก และดูดีตลอด พอเอาเข้าจริงๆ มันไม่ใช่เลย ใช่ มีหลักฐานบอกคนอื่น แกล้ง แต่เอาเข้าจริงๆ ก็โกหกแต่เรื่อง เอากล้องมาเปิดก็จบสิจ๊ะ ว้ายตายแล้ว โป๊ะแล้วหนึ่ง คำสาบานเป็นเหตุ สังเกตได้ มาแล้วจ้า ร้อนร้อนกันเลยเชียว อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ